สวัสดีครับในวันที่สาม ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกา ตรงนะครับ ขอรายงาน สถานการณ์น้ำใน ซอยกระท่อมหิ่งห้อยกลางซอยและปากซอยนะครับ ในตอนนี้นะครับน้ำอยู่ที่ระดับ เก้าสิบเซนติเมตร ในกลางซอยหน้าบ้านของผมนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าวันนี้ตอนนี้ช่วงนี้มี แสงแดดเริ่มออกมาแล้วนะครับก็จะทำให้ เบาใจหน่อยฝนไม่ตกนะครับ ในช่วงนี้เวลา สิบสองนาฬิกานี่สังเกตจากระดับน้ำ นะครับก็ได้ เริ่มลดลงบ้างนิดหน่อยนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับสังเกตจากบ้านคุณครูป้าเล็กนะครับ ที่คานประตูนะครับเริ่มโผล่แล้วนะครับเมื่อเช้านี้มิดอยู่นะครับ อันนี้ก็ทำให้ สถานการณ์เริ่ม เริ่มที่จะดีขึ้น นะครับในช่วงนี้นะฮะ สำหรับ ท้ายซอย ก็คงจะประมาณ ห้าหกสิบ เซนนะครับปากซอยก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เซนแต่กลางซอยนี่เก้าสิบ เต็มๆนะครับ พอได้มาร์คเข้าไว้ส่วนในตัวบ้านนะครับของผมตอนนี้ก็ยัง ใช้เครื่องทั้งหมดสี่เครื่องนะครับเพื่อผลักน้ำออกจาก ดูดน้ำออกจากใต้ถุนบ้านนะครับและน้ำซึมข้างบ้าน นะครับก็จะทำให้ ในบ้านไม่ไม่ไม่ถูกน้ำท่วมนะครับ แต่ว่า อะไรจะเกิด ข้างหน้าเราไม่รู้นะครับเผื่อกำแพงพังหรือประตูพัง เราก็ไม่ทราบได้นะครับที่ช่วงนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์น้ำนะครับ ขอรายงานข่าวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผมนายเฉลิมทับทิมศรีนะครับซอยกระท่อมหิ่งห้อยอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม